พามาดูนะครับ การ ทำ pile cut เห็นไหมครับ พอเราทำ pile cut คือตัดหัวเข็มนะฮะต้องตัดให้ได้แนวระนาบนะครับ เราต้องไม่บิ่นนะฮะไม่บิ่นไม่ร้าวนะครับผมให้ดู เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย นายช่างนะครับนายช่างก็จะทำการขุดนะฮะ ขุดเพื่อปรับให้ได้ระดับรองทรายนะครับรองทราย ปกติรองทรายก็ 5-10 เซนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นลีน 5 เซน ลีน 5 เซนเสร็จก็จะเหลือ ระดับหัวเข็มลงมาเนี่ยเพื่อให้ตะกร้ออุ้มหัวเข็มประมาณ 15 เซน นะครับ อันนี้ให้เห็นดินเดิมเลยนะครับ เห็นดำๆไหมดำๆนี่ดินเหนียวนะฮะการขุด footing ต้องให้ถึงดินเดิมนะฮะแล้วให้เข็มเนี่ย ตะกร้อเนี่ยรัดหัวเข็มลงไปในดินเดิมนะฮะ15 เซนนะครับผม อันนี้คือดินเดิมเลยนะครับ ข้างๆนั่นคือดินถมนะฮะเห็นไหมฮะดินถมเนี่ย จะสีต่างกับดินเดิม ดินเดิมจะเป็นดินเหนียวนะครับผม เวลาเราทำงานก่อสร้างนะครับจำไว้นะฮะ ระดับ footing เนี่ยต้องถึงดินเดิมนะครับ ต่ำกว่าดินเดิมไป 15 เซนนะครับ เพื่อให้เสาเข็มอุ้มนะฮะ เสาเข็มอุ้มตะกร้ออุ้มหัวปลายเสาเข็มนะครับโอเค ถ้าตะกร้ออุ้มปลายเสาเข็มจะแข็งแรงนะครับผมถ้าได้อยู่ระดับดินเดิมนะฮะทำไมถึงต้องระดับดินเดิม เพราะว่าดินเดิมมันแน่นอยู่แล้วครับ แล้วใช้ดินเดิมเป็นฐานรองนะครับรอง footing หรือตะกร้อ footing ตะกร้อมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ดินเดิมเนี่ยวางบนดินเดิมนะครับ ดินเดิมมันแน่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหน้าฝนมันมีน้ำใต้ดินเนี่ย ดินเดิมจะไม่ยุบตัว แต่ถ้าเราไปบนชั้นดินถมนะฮะ ชั้นดินถมเนี่ย ถ้าเขาช่างที่ ขุดแบบง่าย ๆ ก็จะขุดลงไปนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะฮะก็อยู่ชั้นดินถม เพราะฉะนั้นถ้าชั้นดินถมหน้าฝนนะครับพอหน้าฝนเนี่ยมันก็จะมีน้ำนะครับ น้ำใต้ดินนะครับ มันอาจจะทำให้ดินถมมันเกิดยุบตัว พอยุบตัวแล้วเนี่ยตะกร้อมันก็จะลอย ตะกร้อลอยเนี่ยมันก็คือมันไม่มีดินมารับฐานตะกร้อนะครับ รับฐาน footing ไงฮะ หรือฐานรากนะครับก็จะเป็นฐานรากเดี่ยว แต่ว่าฐานรากมันจะลอย ลอยแล้วไม่มีดินอุ้มรัดใต้ฐานรากนะครับ มันก็จะทำให้ฐานรากไม่ค่อยแข็งแรง เพราะว่าฐานรากก็จะต้องอาศัยการถ่ายน้ำหนักลงที่ปลายเสาเข็มเป็นหลักนะครับ ถ่ายน้ำหนักจากฐานรากนะครับ footing สี่เหลี่ยมเนี่ย ลงที่เสาเข็มเป็นหลัก และขณะเดียวกันเนี่ยดินข้างๆมันก็จะช่วย ถ่ายน้ำหนักลงได้บางส่วนนะครับ ทำให้เข็มเนี่ยเวลาถ่ายน้ำหนักมันไม่ทำงานหนักนะครับ ดินมันรัดเข็มไงฮะถ้าสมมติดินถมเนี่ยมันยุบนะครับ มันยุบลงไปลงไปลงไป กลายเป็นว่าเสาเข็มมันโผล่มานะครับ จากเสาเข็มก็เป็นตะกร้อนะครับ จากตะกร้อก็เป็น เสาตอม่อนะครับ มันก็จะทำให้เข็มเนี่ยมันอาจจะสะบัดได้ เพราะมันไม่มีดินรัดนะมันก็จะสะบัดแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามีดินรัดรอบ รอบเสาเข็มอย่างนี้นะครับรอบเสาเข็มนะครับดินรัดรอบเสาเข็มสมมตินี่เป็นดินรัดนะฮะนี่เสาเข็มดินมันอุ้มรัดเสาเข็มเนี่ยมันก็จะช่วย นะครับช่วยเรื่องของการสะบัดของเสาเข็มได้อีกวิธีหนึ่งแล้วก็ช่วยพยุงฐานรากหรือ footing ได้นะครับ มันก็จะดีนะครับเพราะนั้นเวลาเราก่อสร้างบ้านเนี่ยควรจะ ขุดให้ถึงดินเดิมนะฮะถ้าสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าดินถมเนี่ยมันลึก เกิน2 เมตรครึ่งนะฮะหรือ2 เมตรขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าสมมติว่ามันลึกเกิน2 เมตรครึ่งเนี่ย เวลาเราขุดเนี่ยถ้าบ่อมันต้องขุดกว้างครับเพราะว่ากันดินสไลด์ลงมานะบ่อตรงนี้ฮะ บ่อฐานรากเนี่ยต้องขุดให้กว้างนะครับ กว้างเพราะเผื่อด้านข้างดินมันจะสไลด์ลงมาอันตราย นะครับ อันตราย โอเคนี่ให้ดูนะครับ อันนี้คืออันที่ยังไม่ตัดนะฮะยังไม่ตัด วิธีการตัดก็ไม่ยากครับเราก็ต้องกรีดรอบนะครับรอบบนรอบล่างนะครับ เสร็จแล้วเวลาเราทุบนะฮะเราต้องทุบที่ปีกก่อนปีกสี่ด้าน นะครับถ้าไม่ทุบปีกสี่ด้านเนี่ยมันจะร้าว ลามลงไปได้มันทำให้ปีกเข็มไอมันบิ่น นะครับ เห็นตัวไอไหมฮะ ปีกมันจะบิ่นร้าวลงไปเราก็ต้อง ขุดให้ลึกอีกตัดอีกให้มันเรียบ <coughs> นะครับ อันนี้ให้ดูหน้างานสดๆเลยนะครับ อันนี้ช่างยังไม่เคาะนะ ใช่ไหม ช่างยังไม่เคาะ ยังไม่ทุบเสานะฮะอันนี้ให้ดูเหล็กโลเวลเราก็เหลือเอาไว้นะครับเหล็กโลเวลเหลือเอาไว้นะครับ เหลือไว้แล้วก็ แทงเข้าไปใน footing นะครับ ปล่อยให้มันอิสระไม่ต้องไปมัดลวดนะครับผม นี้ฐานรากมันก็จะแข็งแรงนะครับผม